สวัสดีค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามนะคะของวันที่ ห้า มกรานะคะ ออกใบเสร็จรับเงิน เพื่อชำระ invoice ขายยกมาต้นงวดเลขที่อ้างอิง เก้าเก้าแปดศูนย์หนึ่ง จากบริษัทบิงสโตนจำกัด โดยรับเช็คธนาคารกรุงไทย สาขาพระรามสี่เลขที่ สี่สี่แปดหนึ่งสองสามสี่ ลงวันที่ สิบห้า มกราคม ห้าสี่ รับชำระเต็มจำนวนค่ะ เราไปที่ระบบลูกหนี้นะคะ ไปที่ Workflow ค่ะ แล้วเราก็ไปที่ใบเสร็จสินค้า ก็จะขึ้นใบเสร็จรับเงินขายนะคะ กดโอเคค่ะ ก็จะไม่มีรายการอะไรนะคะ เรากด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ ให้เลขที่แล้วก็เลขที่อ้างอิงนะคะ ระบบจะรันให้นะคะ เราเปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ ห้า มกราคม ปี ห้าสี่ ของลูกค้า Bingstone นะคะ กดจุดและ Enter ค่ะ เลือก Bingstone ค่ะ กดเลือกนะคะ ชื่อในรายการภาษีจะใช้เป็นภาษาไทยกด yes ค่ะ นะคะ แล้วก็มาที่ท้ายนะคะ กดจุดและ Enter ค่ะ เลือก เอส ไอ ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ขายนะคะ กดเลือกค่ะ เล่มนะคะ เราเว้นไว้ก่อน เรามาที่เลขที่นะคะ กดจุดและ Enter นะคะ เลือกรายการแรกเลยค่ะ กดเลือกค่ะ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาที่รายการรับนะคะ กดนะคะ แล้วก็มาที่ช่องแรกนะคะ กดจุดและ Enter มันก็จะขึ้นประเภทเอกสารธนาคารนะคะ กดจุดและ Enter นะคะ เลือก ซี แอล ฝากโดยเช็คธนาคารอื่นนะคะ กดเลือกค่ะ เลขที่เช็คเอกสารบัตรเครดิตนะคะ เราจะใส่เลขที่ สี่ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วเราก็มาเปลี่ยนวันที่เช็คเอกสารบัตรเครดิตนะคะ เป็นวันที่ สิบห้า เดือนมกราคม ปี ห้าสี่ ผู้รับทับจ่ายนะคะ เป็นบริษัทบิงสโตนจำกัดนะคะ รหัสธนาคารของเช็คนะคะ เราเสียให้กับธนาคารกรุงไทยนะคะ เป็น เค ที บี กดจุดและ Enter ค่ะ เราก็จะหากรุงไทยนะคะ อยู่นี่ เค ที บี นะคะ กดเลือกค่ะ สาขาธนาคารนะคะ พระรามสี่ค่ะ มูลค่า สองหมื่นห้าพัน นะคะ คงเหลือ สองหมื่นห้าพัน ชำระสำหรับเอกสารนี้ สองหมื่นห้าพัน นะคะ เราก็กด เอฟ สิบ นะคะ เพื่อบันทึกค่ะ แล้วก็มาที่รายการแรกนะคะ เราก็กด เอฟ สิบ นะคะ บันทึก ก็จะขึ้นว่าเช็ครอรับเงินฝาก สองหมื่นห้าพัน ลูกหนี้การค้า สองหมื่นห้าพัน นะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ พิมพ์หรือไม่กด no นะคะ กด Escape ออกนะคะ ก็จบรายการที่สามนะคะ